สวัสดีครับ ผมป๋าจุ่ยคนสารคามครับผม ก็ มาสวัสดีปีใหม่ ให้กับ FC ทุกๆท่านนะครับ ในวาระดีทีขึ้นปีใหม่ก็ ไม่มีอะไรก็จะมีสิ่งดีๆเช่นเคยครับมาฝากเพื่อนๆทุกคน <laughs> ก็ใครจะทำ หรือว่าคิดการสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จนะครับ ตลอดปีใหม่นะครับนี่วันที่2ป๋าจุ่ยคนสารคามก็เลยมาทำคลิป สวัสดีปีใหม่กันครับ ก็ นอกจาก จะทำคลิป สวัสดีปีใหม่และก็มีเรื่องดีๆ นะครับ เกี่ยวกับ FC ที่ทานชาหินฟ้าแลบนี่ครับผม ที่ทานชาหินฟ้าแลบแหละ แล้วก็สุขภาพเขาเป็นยังไงนะครับ ก็จะมาเล่าสู่กันฟัง ก็นี่ก็ต้น หินฟ้าแลบครับผม ซึ่งเป็นสมุนไพรที่ สุดยอดครับ ที่ป๋าจุ่ยคนสารคามและก็โจฮักนัสสารคาม ก็ทำกันมาร่วม7 ปี 8 ปีแล้วครับผม ก็ ก่อน เมื่อปีที่แล้วนะครับก็ไปเยี่ยมเยียน FC ท่านหนึ่ง ที่เป็นโรคภูมิแพ้ที่รุนแรงมากนะครับ ซึ่ง เขาก็ไปรับ ครั้งที่3มา <laughs> ก็ไม่ว่ากันนะครับ เขาก็ไปรักษาตัวโน่นนี่นั่นก็เยอะหมดเงินไปเยอะ ก็ไม่มีวี่แววว่าจะ อาการแพ้ของเขา จะหายนะครับเขาเป็นทั้งบ้านนะครับเป็นทั้งครอบครัวเลย พ่อแม่ลูกสาวโอ้ <laughs> ก็สุดยอดมากครับ ก็ป๋าจุ่ยก็ จะมาเล่าสู่กันฟัง แล้วก็เป็นอะไรดีๆ ที่ เกิดขึ้นจริงนะครับเป็นคนจริงๆที่แพ้ครั้งที่3แล้วเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม ครับนี่ก็เป็นรูปของ FC ท่านหนึ่งนะครับที่ไปรับ ครั้งที่3มานะครับ ซึ่งก็เกิดอาการแพ้อย่างนี้นะครับ นี่ดังที่รูปที่ ป๋าจุ่ยโชว์ให้ดูนี่ครับผมนี่ครับเป็นผื่นขึ้นมาเลย หูเป็นอะไรที่แบบ ทรมานมากนะครับนี่ครับ ก็เขาก็ไปรักษาหลายที่นะครับ นี่ครับเริ่มอาการเริ่มแรกของเขารักษาหลายที่นะครับ อาการก็ไม่ดีขึ้นนะครับนี่จะ3รูปสุดท้ายนี่โหน่ากลัวครับนี่ครับ เป็นแบบนี้เลยครับผมที่ ป๋าจุ่ยนำมาให้ดูนี่แหละครับผมสุดยอดครับ ก็เป็นอะไรที่ต้องระวังกันมากๆนะครับผมนี่ นี่ก็จะเป็นคลิปนะครับ นี่หลังจากที่เขาทานชาหินฟ้าแลบไปแล้วได้ 4 เดือนนะครับผม อาการแพ้ต่างๆที่เป็นภาพนิ่งที่ป๋าจุยให้ดูนี่ครับ ก็เริ่มหายจางลงนะครับผม อาการก็เริ่มดีขึ้นนี่ครับ นี่เห็นนะครับผิวหนังหลังจากทานชาหินฟ้าแลบไปแล้ว 4 เดือนนะครับ <laughs> กลับมาเป็นผู้เป็นคน ลักษณะผิวหนังก็ อาจจะเป็นรอยอยู่นะครับผมก็ต้องรอสักระยะหนึ่ง ก็ผิวหนังเขาจะปรับเปลี่ยนไป ก็จะ ดีขึ้นนะครับ ก็จะไม่มีรอย ด่างดำจาก ภูมิแพ้ต่างๆนะครับนี่เป็นผลของการที่ไปรับ ครั้งที่3มานะครับนี่เป็นทั้งแม่ พ่อแล้วก็ลูกนะครับลูกสาวนี่ก็เป็นผู้หญิง ก็หาอาการดีขึ้นเยอะแล้วครับก็จะหายดีแล้วเพราะผู้หญิงเขาถ่ายเลือดทุกเดือนนะครับผม ส่วนผู้ชายนี่ก็อย่างที่เห็นนี่ครับคนที่เป็นพ่อนะครับนี่เราก็ไปเยี่ยมเยียนกันตอนก่อนปีใหม่นะครับผมนี่ ต้องขอบคุณมากนะครับที่เขา อนุญาตให้เผยแพร่ให้หลายๆคนได้รู้จักกันนะครับว่าการทานชาหินฟ้าแลบเขาไปช่วยปรับปรุงเลือดบำรุงหรือว่าแก้ภูมิแพ้ต่างๆนี่ได้ดีขนาดไหนนะครับนี่ เอามาบอกกล่าวกันเอามาเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับ ชาหินฟ้าแลบสรรพคุณดีๆของเขานะครับ นี่ FC ที่อุดรธานีนะครับผมนี่ด้านหลังเขา <laughs> นี่ครับ ก็ ที่ก่อนหน้านี้ที่เป็นรูปนิ่งที่เขาถ่ายมาให้นะครับโอ้เป็นทั้งตัวนะครับเป็นที่รุนแรงมาก ไปไหนเขาก็ว่าเป็นเอดส์ละครับผม อันนี้ก็เป็นหลังจากที่ ทานชาไปแล้ว4 เดือน อาการเขาก็ดีขึ้นนะครับนี่ ทางป๋าจุ่ยคนสารคามแล้วก็โจฮักนัสสารคาม ก็ไปพบปะนะครับกับ FC ที่ทาน ชาหินฟ้าแลบไปนี่ครับเป็นจ้ำเป็นจ้ำอยู่เลย อันนี้อาการเขาดีขึ้นเยอะดีขึ้นมากด้วยนะครับ ก็ ว่างๆก็จะแวะเวียนไปเยี่ยมเยือนอีกว่า เป็นยังไงนะครับผมก็คุยกันทุกวันทุกเช้านะครับผม นี่กับ FC ท่านนี้นะครับ <laughs> ก็สุดยอดนะครับ ใครไม่ดูคลิปนี้จะเสียใจมากๆนะครับเพราะว่า อาการแพ้ต่างๆ คือถ้าเรา ไปแพ้โดยบังเอิญหรือว่าโดยที่เราไม่ตั้งใจก็ว่าไปอย่างแต่นี่เรามาแพ้เพราะเราไปรับ ครั้งที่3หรือว่าใครที่แพ้ครั้งที่1ครั้งที่2เนาะ ก็ ทานชาหินฟ้าแลบไปก็ช่วยได้เยอะ แต่นี่เขาก็ไปรักษาหลายที่นะครับ ตะเวนรักษาแต่ก็ไม่ดีขึ้น ก็เลยหันมา คุยกันมารู้จักกันก็ให้ทานชาหินฟ้าแลบไปนี่ครับผม สุดยอดครับก็ช่วยๆกัน ดูแลกันไป <laughs> เป็นอะไรที่ เขาก็ได้ชีวิตใหม่กลับคืนมานะครับผมนี่ อย่างที่ถ่ายคลิปให้ดูนี่แหละครับผม ก็สุดยอดครับ สำหรับ FC ท่านนี้ก็ดีใจด้วยที่เขา หายจากอาการแพ้จากการไปรับนะครับ ครั้งที่3มาซึ่ง แพ้รุนแรงมากทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกสาวนะครับลูกสาวกำลังเรียนเลยกำลังเป็นสาวนะครับ คิดดูดิว่า คนกำลังเป็นสาวแล้วแพ้แบบนี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ จะเป็นจ้ำเป็นจ้ำเลย <coughs> โทษทีครับผม ก็ให้ดูกันครับผมว่า สุดยอดเป็นยังไงสำหรับ หลังจากทานชาหินฟ้าแลบแล้วนะครับผม โอเคครับนี่เห็นแล้วสู้สู้เลย <laughs> สุดยอดครับผม เป็นไงบ้างครับ หลังจากการชมคลิป ของอาการป่วย อาการแพ้ที่ไปรับครั้งที่3มา ของ FC ท่านนี้ที่อยู่อุดรธานีนะครับ ก็ป๋าจุ๋ยก็ขอบคุณมากที่อนุญาตให้ นำมาเผยแพร่ให้เพื่อนๆหรือ FC หลายๆท่านที่ไม่ได้ดู ให้ได้รู้บ้างล่ะ รับมาครั้งที่3อาการเป็นยังไงนะครับ <laughs> แต่ผมจะไม่เอ่ยชื่อโน่นนี่นั่นของ ที่ไปรับมานะครับก็ มาเล่าสู่กันฟัง มาบอกมาเตือนกันนะครับผม สิ่งดีๆ หินฟ้าแลบนะครับสุดยอดครับ เป็นชาสมุนไพรนะครับเครื่องดื่ม ที่แก้แพ้แก้ เบาหวานความดันไขมันในเส้นเลือดอะไรต่างๆนะครับ หรือแม้แต่ขนาดโรคไตก็ดีขึ้นนะครับค่าไตก็ดีขึ้น อย่าลืมนะครับ ก็ ใครที่ ดูแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ กด กระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ป๋าจุ๋ยคนสารคาม จะมานำเสนอจะมาบอกกันนะครับผม ขอให้มีความสุข ตลอดปีใหม่นี้นะครับผมสวัสดีครับ